ครับสวัสดีครับผมนายยศพัฒน์ศรีมัทธพลนะครับวันนี้เรามา ต้มปลาคังกันนะครับโดย
โอ้ยปลาข้าวปลาข้าว
โอ้โหโทษทีขอโทษทีครับครับสวัสดีครับผมนายยศพัฒน์ศรีมัทธพลนะครับวันนี้เรามา กิน ต้มยำปลาข้าวกันนะครับลูกอีสานขนาดเทนะครับ พอดีไปฟิตเบ็ดมา บ่แม่นมั้งซื้อมาครับมาซื้อมาบ่ตัวดอก โดยวันนี้เชฟโอ้โหมีเบ็ดอ้าด้วยสงสัยเชฟโอ้โหจริงๆด้วยไปฟิตเบ็ดมาติดโอ้โหเบลเลอร์เบล่าเลยนะครับ โอ้ตอนนี้เสียบอยโอ้โหมีพุงด้วยฮะ พุงไว้พุงไว้ โอ้พุงมีเบ็ดโอ้เนี่ยเบ็ดครับเบ็ด มีเอ็นนะเนี่ยเอ็นนะเนี่ยเอ็นนะเนี่ยเอ็น เนี่ยเอ็นนะเนี่ย โอ้ ไส้น่ากินมากเลย แล้วไส้เอาทำอะไรใส่ต้มกันวะเนี่ย
ต้มยำ
โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลย โอ้โหครับ อันนี้เชฟบอยนะฮะเชฟบอยครับวันนี้มาเห็นหน้าตาว่ารู้แล้วว่าเชฟบอยดูการหั่นก็รู้นะครับ โอ้โห สุดยอดสุดยอด นานๆทีนะครับได้มา โอ้โหดูการหั่นฝีมือมากเลยนะครับ กำลัง ต้องพร้อมหรอก ต้องมันนะเห็นทุกช็อต เก่งมากเลยโอ้โห จัดเลย เราต้องบอกว่าอะไรนะครับปลาข้าวยักษ์ดีกว่าปลาข้าวยักษ์นะครับ ผมก็เคยกินหลายรอบเหมือนกันแต่ว่าไม่ค่อยได้ตัวใหญ่ขนาดนี้นะครับส่วนมากจะเป็นรุ่นเล็กลงมาจากนี้หน่อยนะครับ อันนี้ดูแค่วิธีแรกพอละมั้งตัวนี้นะครับ จริงๆนะต้องเป็นอะไรนะกระทะอะไรเขาเรียกหม้อไฟหม้อไฟอ่ะโอ้สุดยอดเลย โอ้เห็นแล้วน้ำลายไหลผมไม่ได้เลยโอ้โห ดูเนี่ย
อะไรอ่ะ
โอ้โหจะพูดไม่รู้แล้วเนี่ยสุดยอดเลย ออกทีวี
โอ้เบ็ดเหรอเนี่ย
เบ็ดเนี่ยทีวีช่องเจ็ดสีเลยนะเนี่ยออกเนี่ย เฮ้ย
คือสิเอาไปหนึ่งคือสิแซ่บเนาะ
เนี่ยสุดยอดเนี่ย
อะไรมันเนี่ย
อย่าไปเลยกล้องไม่เห็น นะ
อันนี้คืออะไรมัน อ้วน อันนี้คืออะไรมัน
ไส้
บ้าตับปลายังไม่ตับใหญ่โตมโหฬารปะน่ะ
ป้าแกะหน่อย
ไปดูกันหั่นต่อ
ป้าแกะหน่อย
อ๋อปลาใหญ่หน่อย ลิลลี่มาเนี่ยนี่ก่อนลิลลี่มาเนี่ย
แกะเลย ว่ายไปเลยหลายเลย
คลิปนี้สุดยอดเลยเนี่ย
บ่คมหรอ เอาสากให้มันเคาะ
ตากไม่เสีย
กินกล้วยกินกล้วย มันเห็นบอกแก้วเห็นไม่ดีวะ หวานทุกหวาน
สุดยอดสุดยอดแต่มันตัวใหญ่เลย อันนี้ แล้วหัวมันจะนึ่งหรือจะกินเนี่ย
นึ่ง
โอ้โหหัวบอกครับ หัวปลาบอก เชฟบอยบอกว่านึ่งเนี่ยอร่อยมากเลยครับ นี่ครับคือการแล่นะครับการแล่โอ้โหนะครับ ต้องจะจ่าเลยครับซูมเลยฮะ ระบบกล้องเรานี่ซื้อมาตั้ง 150,000 ซูมได้ครับ นี่ครับให้เห็นลายมือเลย นี่ครับดูเนื้อจะจะไปเลย โอ้มือเสียบอยแดงแป๊กเลย
ของสดของสดครับของสด
ซื้อมา 150,000 กล่องรุ่นนี้ครับ ถอยมาหมาดครับถอยมาเมื่อตอนเย็นนี่เอง
เพื่อคลิปนี้โดยเฉพาะ
เพื่อคลิปนี้โดยเฉพาะเลย คลิปนี้ก่อนจะถ่ายเนี่ยก็คิดหนักนะครับว่า โอ้ต้องคือยังไงต้องให้ท่านผู้ชมดูให้ได้เลยนะครับเพราะว่านานๆทีเชฟบอยมาทำให้กินนะครับ เพราะว่านานทีไปซิดเบ็ดมาทีเนี่ย สดๆเลยสดๆเลย โอ้ ถ้านั้นจับช็อตต่อช็อตเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเขาต้องเขียน กล้องจับดูว่าครับ
ไอ้บอกไปเอาทีม ที่พวกมันเอาทีม กินบ่เบิดกับไอ้ผู้อื่น ลงมันย้อนขนม
สุดยอดเลยนะครับอันนี้ชมการหั่นปลาไว้ก่อนนะครับ
โอ้โห
โอ้นะครับ
ไม่ใช่มีดมีคมเหรอ
เนี่ยเห็นไหมตัด จับพวกเขียงยังได้เลย
เอาก็จะไปเอาแก้วมากินน้ำเต้าหู้ จากขึ้นมาแต่โต
150,000 150,000นี่ก็ดู นะดูบางพลางนะครับเนี่ย ปลาค้าวยักษ์นะครับดูบางพลางนะครับ พลางๆเลยโอ้โหฮะเนี่ยเดี๋ยวเสียใบเขาจะ เขาเรียกอะไรนะนึ่งให้กินนะฮะ ครับ ตอนนี้เราก็ทำการ แล่ เนื้อบางส่วนนะออกมาแล้วเดี๋ยวเก็บเพราะว่าโอ้ตัวใหญ่ต้องเลาะละเอียดนิดนึงนะครับ ท่านผู้ชมต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ โอ้ใช้เวลานานมากเลยครับตอนนี้ครับ ไม่เป็นไรผมจะให้ดูเต็มๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลงให้เต็มๆเลย นะครับแต่ว่าตอนต้มเนี่ยอาจจะไม่เต็มหรอกเพราะว่า ก็คล้ายๆกันครับเพราะลูกอีสานทำกินคล้ายๆกันนะฮะแต่นี่เราให้ดูความใหญ่ของปลานะครับ นี่อะไรต้มกันเหรอหรือนึ่ง
อันนี้เหรอ สับใส่ต้มก็ได้แล้วมันอร่อยหรือเปล่า แต่นี่เราต้องต้ม
แต่ต้มนี่ ลุงว่า เอาตัวเนื้อดีกว่ามั้ง
ใช่ไง
เฮ้ยดูด้วยเหรอ แล้วแต่เฮ้ยยังไงก็ได้
นี่ได้จักหมดหน้าหมดหลังอีหยังเลย
นี่ฮะ เฮ้ยมีดเป็นคมอ่ะหินแล้วอยู่ไหน
เออ รู้สึกว่ามีดเราเจอของใหญ่ไม่ได้นะ
เห็นมันอยู่ใต้นั่นแล้วแม่นปะ พกก็ได้ตัว
หัวมันเนี่ย บอกเลย
แม่
อะไรลูก กินนมไหนนมอ่ะ นี่ไงนมเอามาเอา
เดี๋ยว
ไปเอานมให้เขาหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เห็นหรอก
เอานมไม่ถึง
นมอะไรคะอ๋อนม
เอาช็อกโกแลตเด้อ
ให้เขาเลือกเอง เลือกเอาเลยละค่ะ
วันนี้เขามาส่งอีกวะ
เก่งจังเลย ป๋าให้เนี่ยยังไม่หมดไม่ได้หรอ เอ้าแม่สั่งแต่ป๋าพูดจ่ายแล้วเนี่ย
ไม่ได้สั่งเด้อวันนี้เขามาส่ง เอามาไข่มาลงมา
เดี๋ยวพี่ชายมันก็กินหมดละ
ไป มันมาแต่หึงมันจากโรงเรียน
อะไรนะ
มันได้ไปโรงเรียนบอกวัน
ไป
มันมาตอนไหน
รับมีดก่อนนะครับต้องขออนุญาตผู้ชมรับมีดก่อน ไอ้ไปไหนวะไอ้ชู่เราไปไหน
อะไรวะ
เอาชู่เล่นกันไป บอย ชู่เช็ดไปก่อน
น้ำมีกี่วะ
รสชาติสุดยอด
จริง
ลงสุดๆไปเลย
เอ
ไม่น่าเชื่อว่า ของมันสุดยอดขนาดนี้ นะ เพิ่งรู้เนี่ย ซื้อมา150,000ครับพี่น้อง พอดีได้ปลาข้าวใหญ่มาเลยมาทดสอบเลยว่า150,000ใช้ได้ขนาดไหน ภรรยาบอกว่าถ้าคลิปนี้ได้ ครบ 20,000 ไลค์เนี่ย 20,000 วิวเนี่ยจะซื้อให้อีก 200,000 เพิ่มเลนให้อีก3ตัว
แสนกีบเหรอ
ว่า
แสนกีบแสนกีบ
ครับก็เป็นการ เฮฮาปาร์ตี้สาวครอบครัวนะครับก็แล้วก็ หลานๆนะครับ
ก็หวานแบบไม่ความสุขวะ
เอาละครับแล้วก็ขอชมแค่ว่าการหั่นก็พอนะครับแล้วก็ บอกว่า นี่ครับ ปลาข้าวนะครับปลาข้าวปลาข้าวปลาข้าว
ปลาขาวครับปลาขาว
ปลาข้าวปลาข้าวอะไรไม่รู้นะครับลูกโคราชเด็กปลาข้าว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  นี่นะ นี่เดี๋ยวไงขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไง ต้มปลาข้าวเนี่ยขอดูคอยอีกทีหนึ่งนะครับยังไงขอขอบคุณ มากครับที่ชมคลิปนะครับสวัสดีครับ